เขาให้ลองขับได้อะไรได้นะคะ ใครอยากรู้เรื่องการซื้อรถที่นี่ คอมเมนต์มาบอกได้
You wanna try?
Yeah.
Mm.
ค่ะวัดพุทธารามสวีเดน วันนี้วันเกิดเควินที่มาเที่ยว เที่ยวในวัดเด้อ ก็ลองเข้ามาในรถที่นี่เขาให้ลองขับได้อะไรได้นะคะ ใครอยากรู้เรื่องการซื้อรถที่นี่ คอมเมนต์มาบอกได้เบาะเบออะไรก็ดูดูไม่สกปรกง่าย แล้วก็เราเป็นรถครอบครัวใช่ไหม ถ้าเป็นสีขาวมันอาจจะสกปรกใช่ปะก็เลย อ่ะ ยอมตัดใจเดี๋ยวเราไปซื้อสีขาวอื่นๆ มาทดแทนแล้วกัน ค่อนข้างเป็นรถที่ใหญ่พอสมควรนะคะ ก็อันนี้เป็น Volvo วี เจ็ดสิบ ที่เราดูไว้ว่าเออเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นรถที่แบบทนแล้วก็ฆ่าไม่ตายอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยคิดว่าน่าจะเอาคันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาซื้อ <laughs> ดีใจจะมีรถเป็นของตัวเองแล้ว นี่เป็นการขับรถครั้งแรกต้องเปิด Google Map <laughs> ไม่เคยขับรถ เออ ไม่เคยขับรถในซอกในสวีเดนเลยดีกว่า อยู่สวีเดนมาพร้อมกัน นั่งแต่รถสาธารณะ How can I press it? It?
Here, you wanna try?
Yeah.
Mm. Should we just buy it as it is?
Yeah.
Don't have to job it them.
No.
Oh, I already jobbed them with thousand questions.
Yeah, it's good. Then they know. Don't with us. I like it. I like to let people know that I know, bro. Don't try to cheat it on me.
Is it comfortable to sit in the car?
Yeah, very comfortable. ดูดิ I have a lot of legs here.
Mm.
ตอนนี้เราอยู่ที่บีเทียมอ่ะ เป็นการมาช้อปปิ้งครั้งแรกให้กับรถของเรา เราจะมาซื้ออะไรก็ไม่รู้
Charger ไง
Charger อ๋อ ใช่ ต้องซื้อ charger แล้วก็ซื้อที่วางโทรศัพท์ เพราะว่าเรายังใหม่อยู่ เราต้องดู จี พี เอส นะคะ Vad gör du mormor?
Piska flor.
<laughs> Fiskar på dans.
Mm.
På svensk.
Vispa grädde.
เป็นการทำวิปครีม old style Är det dansk eller svensk sätt?
Both.
Both. <laughs> ใช้เป็นครีมแบบนี้นะคะ แล้วก็ปั่น นี่แหละ ใช้เวลานานนะคะเนี่ย สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอ่าร้านอะไรนะ Amazing ไทย Amazing นะคะงานมา Amazing ไทย วันนี้มางานวันเกิดพี่ยาดานะคะ อยู่นู่น
เครื่องดื่มแล้วได้เลยเหรอตอนนี้
Happy Birthday นะคะ Say hi to you.
Hey, hello.
Hello guys, today is my birthday. Welcome here and we gonna have fun together. Come on.
สวัสดีค่ะทุกคนน้ำผึ้ง MYBEEHONEY นะคะ ก็วันนี้จะไปวัดนะคะวัดวัดที่สต็อกโฮล์มนี่แหละ ชื่อว่าวัดพุทธารามนะคะ ในสวีเดนก็มีวัดไทยหลาย ๆ วัดเลยนะคะ เนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยเราอ้าวกองตก เนื่องจากว่าน้องเควินนะคะ ลูกของคุณแม่ลูกไม้นะคะ อายุครบหนึ่งขวบ ไม่ใช่หนึ่งขวบหนึ่งเดือนพอดี เพิ่งตื่นเช้าแล้วเป็นอย่างนี้หนึ่งเดือนพอดีนางก็เลยจะไปทำบุญให้ลูกนะคะ ตาม เอ่อ ตามเขาเรียกว่าอะไรตามพสกนิกรชาวพุทธนะคะ เราก็เป็นชาวคริสต์นะ เราก็ไปหาหลานนะคะ ก็ไม่ได้เตรียมของอะไรไปถวายพระนะคะ ก็จะเป็นการไปวัดไทยครั้งแรกนะคะ เราก็จะเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูว่าวัดไทยที่ต่างประเทศมันเป็นอะไรยังไง เราก็ไม่เคยไปเหมือนกันนะ นี่ก็จะเป็นครั้งแรกสำหรับเราเหมือนกันนะคะ ก็เออนางนัดไว้สิบโมง <laughs> ตอนนี้ก็คือสิบโมงแล้ว เออ แต่ก็ไม่เป็นไรเขาไม่ต้องรอเรานะทำอะไรไปก่อนเลยก็ได้ เพราะว่าเราก็ไม่ได้เข้าร่วมพิธีสวดมนต์อะไรถวายเพลอะไรอยู่แล้ว เราแค่ให้ไปกำลังใจหลานนะคะ
Smile more when you come by. Smile more when I see you. Smile more when the sunshine bright. Believe in me, I need you. Smile more when you blow me up. Smile more when I see your face. Smile more when I feel love. Smile less.
โอ้ยดูขนมพี่แหม่มพราวพอรีพรีเซนต์มาก อันนี้โต๊ะเราเหรออ๋อยอะไรเนี่ย ขนมเรียกว่าอะไร เอออ๋อทองเอก สวยมาก ช่างทำเนาะคุณแม่โอ้ยสวยมาก สวยมาก นี่ก็คือบรรยากาศหลังพระสวดเสร็จนะคะ เราก็ต้องรอตามธรรมเนียมพุทธศาสนิกชน เราต้องรอให้พระกินก่อนนะคะ นี่มีลูกติดนะคะ แม่นมแม่พระฉันพระฉันพระฉัน นี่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 คือสมาชิกวันนี้นะคะ พี่แหม่มลูกไม้น้องเควิน วันนี้วันเกิดเควิน พี่ตู่น้องมาริโอ พี่ไอติม พี่หน่อย <laughs> มารยาทงามจังเลยอ่ะ พอมีกล้อง พี่เจนนี่ลีโอพี่อูเว่แล้วก็ไปที่ไหนกันคะ
I don't know, I just put something on the map, but it won't let you.
ชื่อว่าอะไรนะฟิง
Fredriksborg, tror jag.
อ๋อ Fredriksborg นี่วิวสวยมาก ตรงนั้นสีอะไรอ่ะ โอ้โห โอ้โห บิ๊กไบค์นี่เหมือนเขาจะเกลี่ยหน้าดินเอาหญ้าไปหมดแล้วนะ นี่คือวิวข้างทาง สต็อกโฮล์ม ไม่ใช่สต็อกโฮล์มเนาะตรงนี้เนาะ
Värmdö.
วิววามเดอร์นะคะ อากาศก็จะเป็นแบบนี้ ตรงนู้นเห็นไหม ไม่เห็น ปิดอ่ะ หรือว่าไปตรงนี้
Parkering, hotell, restaurang to the left, parkering straight.
นี่นะคะชื่อว่า Fredriksborg Fästning
Fredriksborgs
หรอ มันคืออะไร ป้อมปราการ ประมาณ สามร้อย ปีที่แล้ว One of the most modern fortifications in Europe. The purpose is to to new force to stop enemy from attacking the country. อ๋อ อันนี้สร้างไว้เพื่อไม่ให้ศัตรูมาตี เมืองหลวงนะคะ วันนี้ฝนตกมาก โอ้ยนู่น เป็นอย่างงู้น โอ้ใหญ่นะเนี่ย This way นี่ไง นี่ ดูนี่ดิ ตัวใหญ่มาก เขาจะไปไหนของเขาล่ะ <laughs> ฝนตกเปียก ก็ตอนแรกว่า อ้าว <laughs> ลมพัง <laughs> ก็ตอนแรกว่าจะกลับแล้วใช่ไหม แต่ก็ออกมาถึงวามเดอร์เราก็ต้อง มาเที่ยวซะหน่อย ลมแรงมากแล้วก็ฝนตกแบบ ต้องเอาลมไว้ข้างหน้าแล้วอะไปปะทะลม วิวสวยมาก แต่เห็นได้ชัดว่าฝนตก
Looking through the smoke in the mirror, crazy how I see you so clear. Crazy how I see you so clear. How you make me smile, and how you make me smile, yeah. And how you make me smile, oh baby, how you make me smile.
นี่เป็น น้ำ
Smile more when I see you, smile less when I miss you. No,
ฝนตก <laughs> มาเที่ยว เที่ยวในวามเดอร์ ไม่เคยมาเลยรู้เปล่า